เอาปืนไปเลยกูเล่นไม่เป็นกูมีตังค์เยอะกูเล่นไม่เป็น เฮ้ยล้วงกระเป๋าโดเรมอนแป๊บอ้าวเจอแล้ว แล้วจะซื้อปืนที่ไหนดีล่ะเนี่ย ช้อปปิ้ง ไหนดูซิว่ามีอะไรให้ซื้อบ้าง เอาปลดชโนระเบิดดีไหมหรือว่าชุดเกราะดีหรือว่าชุดกุญแจดีปืนพกดีไหม ถ้างั้นระเบิดแฟลชดีก็ดีนะ รู้แล้ว P90 ปืนเทพเราถ้างั้นเอา P90 เจีย ของมาเงินไปบายบายนายไก่ยำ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  แล้วมันใช้ยังไงวะน่ะอย่างนี้ แต่ว่าอย่างนี้ไปลองของกันดีกว่า ชอยกระโดดสเต็ปเทพ มันหลบได้ไงวะนั่นน่ะ ปาสมอปิดทาง บอมบี้บอมบี้บอมบี้ไปเยอะไปเยอะชอ มึงปาครีโวเห็นกูบ้างไหมเนี่ย ยิงไกลแล้ว ในความเป็นจริง <laughs> คงจะดีแน่ๆเลย <laughs> ไปดีกว่า ย่าโอ้พูดช่วยรองเท้ากู เล่นอะไรเนี่ยฟันไม่เหอะ อะไรจะยืมไปเยอะไปมีชนะย่าโอ้ปืนดี ปะ ไปแล้ว ปาสมองไปทาง ไปเลยไปเลยบอมบี้บอมบี้บอมบี้ ย่อกวาดเรียบเลยกวาดเรียบฮ่า <laughs> ยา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  ย่า เหมือนได้ยินเสียงไก่เลยฮะฟันเลย ยา แม็กหมดอีกอ๋อ เปลี่ยนแม็กใหม่ดีจังเลยเหมือนมีเสียงไม่แถวๆนี้นะแปลกจังกูเล่นละฟันมึง กูเล่นละฟันไก่เลย สอรี่เพื่อนกูบ่เห็น แน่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 